เราจะต่อสายไปที่
คุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีค่ะ เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สวัสดีคุณหมอสุรพงษ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมออีกครั้งฮะคุณหมอครับ
อีกรอบนะคะ อืม
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับครับคุณหมอครับผมจำได้ว่าสมัยที่คุณหมอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับตอนนั้นก็มีการ ตั้งคณะกรรมการคัดเลือก ประธานบอร์ดแบงก์ชาติแล้วก็กรรมการผู้ทรงของแบงก์ชาตินะครับ
ครับ
ปรากฏว่ามีคนเอาเรื่อง ไปร้องร้องว่าคุณหมอตั้งกรรมการคัดเลือกแบบรีโมท
อืม
รีโมทเพื่อที่จะเอาคนที่ฝ่ายการเมืองที่ตัวเองอยากจะให้เป็นได้เข้าไปเป็น เป็นประธานบอร์ด
ประธานและก็กรรมการอืม
แล้วในที่สุดคุณหมอก็โอ้โหเจ็บปวดมากช้ำไปทั้งตัวถูกศาลพิพากษาว่า จุดจุดจุดไม่ไม่ต้องเท้าความคุณหมอคิดว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยจะย้อนรอยเป็น เหมือนยุคนั้นไหมครับ
อืม
ครับถ้าย้อนรอยสั้นๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าตอนนั้นที่มีการตั้งคณะกรรมการสรรหาเนี่ยถ้าตามกฎหมายก็จากธนาคารประเทศไทยนะครับก็กำหนดว่าให้มีกรรมการสรรหาเนี่ยเจ็ดคน
ครับ
ค่ะ
โดยที่ให้เลือกจากคนที่เคยดำรงตำแหน่งต่างๆนะครับอย่างเช่นปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงพาณิชย์ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมผู้ในการสำนักงบประมาณเลขากฤษฎีกาเลขาสภาพัฒน์ผู้ในการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและก็เลขาธิการกลตนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยเจ็ดคนนี้จะมาจากตำแหน่งใดก็ได้ที่เคยเป็นอดีตนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ได้คัดเลือกจากอดีต ที่เคยดำรงตำแหน่งต่างๆเหล่านั้นแต่นี้มันก็จะมีประเด็นในแง่ว่า
ครับ
คนที่เคยเป็นอดีตตำแหน่งนั้นเนี่ย มีประเด็นเรื่องการตีความว่า
อืม
จะต้อง ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียที่ขัดต่อการปฏิบัติหน้าที่ ทีนี้เผอิญมีอยู่ บางท่านที่ไปเป็นกรรมการของธนาคารในนามของกระทรวงการคลัง ก็เลยถูกการตีความว่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียที่ขัดต่อการปฏิบัติตำแหน่งหน้าที่ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเห็นที่แตกต่างกันนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
ผมก็ได้ปรึกษาหารือทางที่ปรึกษากฎหมายเหมือนกันว่าเอ๊ะมีประเด็นไหมเขาบอกว่าไม่มีเพราะเป็นฐานะที่เป็นตัวแทนของกระทรวงการคลังในการทำหน้าที่นั้นนะครับ นั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปจนกระทั่งนำมาสู่เรื่องคดีความต่างๆแต่ก็ต้องเรียนว่าเบื้องเบื้องต้นก็คือว่าตอนที่มีการเสนอชื่อกรรมการสรรหาไปเนี่ยก็ไม่มีเสียงทักท้วงใดๆนะครับ
ครับ
จนกระทั่งพอมีการคัดเลือกกรรมการธนาคารประเทศไทยออกมาเนี่ยถึงได้มีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาครับ
โอเคคุณหมอถ้าผมจำได้นะ สมัยคุณหมออยู่คลังเนี่ยคุณหมอตั้งอาจารย์สถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นประธานคณะกรรมการคัดเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติกรรมการบอร์ดแบงก์ชาตินะครับบังเอิญบังเอิญตอนนั้นอาจารย์สถิตผมก็จะเป็นรองปลัดกระทรวงการคลังหรืออย่างไรเนี่ยแล้วถูกส่งไปเป็นประธานบอร์ด ธนาคารทหารไทย ที ที บี นะฮะ ในฐานะเป็นตัวแทนจากกระทรวงการคลังไปทำหน้าที่เป็นประธานบอร์ดแบงก์เขาหยิบเอาประเด็นนี้มาเล่นใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับคือประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาแต่หลังจากที่มีการคัดเลือกกรรมการแล้วนะครับ
ฮะ
ค่ะ
กรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยแล้ว
ครับ
คือตอนที่เสนอชื่อไปเบื้องต้นเนี่ยไม่มีการท้วงเรื่องประเด็นนี้เลยครับ
ครับครับครับทีนี้ทีนี้กระบวนการในการ คัดเลือกประธานบอร์ดแล้วก็บอร์ดแบงก์ชาติสมัยนั้นสมัยของคุณหมอเนี่ย ผลการคัดเลือกได้ตัวใครเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติครับยุคนั้นครับ
เออตอนนั้นถ้าจำได้จะเป็นอดีตผู้ในการสำนักงบประมาณครับได้รับการคัดเลือกเป็นประธานกรรมการ
อ๋อครับครับไม่ใช่อาจารย์วีรพงษ์รามางกูลนะครับยุคนั้นไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
น่าจะเป็นอดีตผอ.สำนักงบประมาณโอเค
ใช่ครับ
เอาก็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 ท่านก็ได้ทำหน้าที่เป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติกันไปแล้วใครยกเรื่องนี้ขึ้นมาเช็คบิลคุณหมอครับ
เอ่อท่านเอ่ออดีตผู้ในการสำนักงบประมาณไม่ยังไม่ได้ทำได้ทำหน้าที่เลยครับ
ก็ยังไม่ทันได้ทำหน้าที่เลยก็มีการยกเรื่องขึ้นมา
ครับเพียงแค่พอถูกเอ่อถูกคัดเลือกขึ้นมาปั๊บก็อาจจะไม่เป็นไปตามความคาดหมายของบางส่วนนะครับก็เลยหยิบยกเอาประเด็นเรื่องคุณสมบัติของกรรมการสรรหาขึ้นมาบอกว่าทำให้การคัดเลือกนี้เป็นปัญหาครับ
ครับ โอเคคนที่ยกประเด็นคุณสมบัติของอาจารย์สถิตประธานคัดเลือกสมัยนั้นคนที่ยกขึ้นมาคือคือหน่วยงานหรือกลุ่มการเมืองหรือใครครับจำได้ไหมครับ
หน่วยงานที่ยกมาผมจำไม่ได้ชัดเจนแล้วนะเพราะมันมันนานมากแล้วนะครับตั้งสิบหกปีแล้วแต่ว่าน่าจะเป็นบางส่วนจากธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
โอเค โอ้บางส่วนจากธนาคารแห่งประเทศไทยทันทีที่เห็นผลการคัดเลือกเห็นชื่ออดีตผอ.สำนักงบจะมาเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติก็มีบางปีกในแบงก์ชาติหรืออดีตแบงก์ชาติไม่แน่ใจยกเรื่องร้องขึ้นไปแล้วไปจบที่ศาลฎีกาศาลฎีกาบอกว่า
อืมบางส่วน
ไม่ถูกต้องเหรอฮะ
สรุปยังไงคะ
เอ่อสัน
อืม
สันติกาท่านชี้ว่าการที่เอ่อมีกรรมการสรรหาไปเป็นเอ่อกรรมการของธนาคาร พาณิชย์เอกชน
ครับ
ซึ่งจริงๆก็คือเป็นธนาคารที่กระทรวงคลังถือหุ้นใหญ่นะครับ
ครับ
และไปในนามของกระทรวงการคลังด้วยถือว่าเป็นการขัดแย้งในเรื่องประโยชน์ในการทำหน้าที่นี้
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องการตีความนะเพราะว่า
อืมอืม
ผมก็ถามที่ปรึกษากฎหมายหลายท่าน
อืมอืม
ทั้งที่เป็นในส่วนกระทรวงคลังเองและหน่วยงานอื่นที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายก็บอกว่า
อืมอืม ครับ ครับ
ไม่ได้ขัดต่อการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ครับ ครับตัดกลับตัดภาพกลับมาเหตุการณ์ปัจจุบันมันมีความบังเอิญอย่างร้ายกาจอยู่อย่างหนึ่ง คุณพิชัยรัฐมนตรีคลังตั้งคณะกรรมการคัดเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติกรรมการบอร์ดแบงก์ชาติ และบังเอิญบังเอิญประธานบอร์ดคัดเลือกกันนะครับที่คุณพิชัยตั้งชื่อสถิตลิ่มพงษ์พันธ์
อืม คนเดียวกันเลยกับเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะ
คนเดียวกันเป๊ะเลย
อืม
หลอนเลยไหมครับ
คือใน
หลอนเลยไหมครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าอย่างอย่างที่เรียนนะทุกคนก็ตอบโดดเรียนทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้น่าจะไม่มีการซ้ำรอยในเหตุการณ์ในอดีตนะครับที่ว่า
ฮะ ครับ
มีกรรมการสรรหาท่านใดหรือไม่ที่อาจจะมีเรื่องการไป
ครับ
เป็นกรรมการในบอร์ด
เป็นกรรมการในธนาคารที่อาจจะขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะครับฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นนี้น่าจะตัดไป
ครับ ครับ ครับ
นั้นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการสรรหาก็ก็คงว่าไปตามที่กรรมการได้ทำหน้าที่ครับ
โอเค
อืม
แต่ครั้งนี้คุณหมอมั่นใจว่าไม่ซ้ำรอยเพราะสถานะของอาจารย์สถิตลิ่มพงษ์พันธ์ในทีนี้
ไม่ได้นั่งอยู่ในบอร์ดแบงค์
มันหลุดมันหลุดจากตำแหน่งในกระทรวงการคลังแล้วก็และไม่มีตำแหน่งในแบงก์ใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมครับ
ไม่ทับซ้อนอืม
ก็ก็แต่ท่านอื่นผมไม่ทราบนะครับก็คงต้องไปดูรายละเอียดของกรรมการสรรหาท่านอื่นครับ
โอ้โห มันจะหลอนไหมเนี่ย <laughs> เห็นชื่ออาจารย์สถิตปั๊บเนี่ยผมว่า คนที่ยังจำเรื่องเก่าๆได้มันน่าจะหลอนมั่งนะ
แต่แต่ก็เรียนว่าในกรรมการของธนาคารประเทศไทยมีตั้งสี่คณะนะครับ
ค่ะ
นอกจากคณะกรรมการธนาคารประเทศไทยแล้วเนี่ยยังมีคณะที่สำคัญมากผมว่าคือกรรมการเรื่องนโยบายการเงินคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงิน
ค่ะ
และกรรมการนโยบายเรื่องระบบการชำระเงินซึ่ง เรื่องเกี่ยวกับนโยบายการเงินกับ นโยบายสถาบันการเงินเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
ครับ
กรรมการธนาคารประเทศไทยไม่ได้มีหน้าที่อะไรที่แบบเป็นการกำกับดูแลในเรื่องของนโยบายการเงินหรือนโยบายสถาบันการเงินเลยเป็นเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของการวางแผนงบประมาณวางแผนบุคลากรแล้วก็เรื่องการสรรหาคนที่จะไปเป็นกรรมการใน
ครับ
กรรมการย่อยครับ
ค่ะแต่ตอนนี้แรงต้านก็ออกมาแล้วอย่างสิทธิ์หลวงตามหาบัวตรงนี้มันจะเกิดแรงกระเพื่อมหรืออะไรที่ทำให้ต้องทบทวนหรือต้องปรับอะไรยังไงไหมคะ
ครับ
โอ้อันนี้คงต้องเรียนถามผู้เกี่ยวข้องนะครับผมไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนั้นแต่ก็เรียนว่าเรื่องความเห็นที่แตกต่างกัน
ในในในมุม เอ่อที่จะให้คำแนะนำอืม ค่ะ
ระหว่างกระทรวงการคลังกับกับธนาคารประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกๆนะครับ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ครั้งแรก
เพราะตอนที่ผมทำงานอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มีความเห็นที่แตกต่างกันในหลายๆเรื่องเลยอย่างเช่น
โอเค ครับ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับ ดอกเบี้ยนโยบายตอนนั้นก็น้ำมันขึ้นไปตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญต่อดอลลาร์เอ่อต่อต่อบาร์เรล
ค่ะ
แล้วก็มีการจะขึ้นดอกเบี้ยอะไรเงี้ยก็ก็ก็มีความเห็นแตกต่างกัน
ครับ
หรืออย่างบางเรื่องที่เกี่ยวข้องการ ยกเลิกมาตรการการสำรอง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในช่วงแรกก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันแต่ว่าตอนหลังก็หาความเห็นร่วมกันได้ครับ
ครับ ครับ ครับครับ คุณหมอครับทางรัฐบาลจะส่งคุณโต้ง กิตติรันต์ไปเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติจริงๆเหรอครับ
ตอนนี้ด้วยความจริงผมไม่ทราบเลยฮะก็เป็นเพียงผมว่าคงเป็นเรื่องของคนที่จะต้องเอ่อตัดสินใจนะครับรัฐมนตรีคลังหรือคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
โอเคทีนี้ทีนี้คุณโต้ง กิตติรันต์เป็นอดีตประธานที่ปรึกษาของนายกเศรษฐานะครับ สามารถที่จะไปเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติได้ไหมครับหรือต้องเว้นวรรคสองปีก่อนหรืออะไรอย่างไรพอทราบตรงนี้ไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าหากเราไปดูตามพระราชบัญญัติธนาคารประเทศไทยนะครับ ในมาตรา สิบแปด วงเล็บ สี่ ที่บอกว่าเป็นหรือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเว้นแต่จะพ้นจากตำแหน่งมาแล้วหนึ่งปีนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีก็จะคล้ายๆที่ผมเป็นนะครับก็คือไม่ใช่ข้าราชการการเมือง
ครับอืม
เป็นตำแหน่งที่ไม่มีเงินเดือนไม่มีอำนาจหน้าที่บังคับบัญชาใดๆครับ
อ๋อครับครับ
ไม่อยู่ในเงื่อนไขใช่ไหมคะจะบอกว่าถ้าตำแหน่งนี้ก็ถือว่าไม่อยู่ในเงื่อนไขว่าเป็นข้าราชการการเมืองใช่ไหมคะยกเว้น
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคได้ครับครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
คุณหมอสุรพงษ์สืบวงลีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็ต้องทวนกันอีกสักนิดสมัยย้อนกลับไปนานมากเลย สมัยที่คุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลี เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณหมอสุรพงษ์ตั้งคณะกรรมการคัดเลือก ประธานบอร์ดและบอร์ด
ประธานบอร์ดแล้วก็กรรมการผู้ทรง
ของแบงก์ชาติ
ค่ะ
ทีนี้ กรรมการคัดเลือกสมัยนั้น คุณหมอสุรพงษ์ เลือกที่จะตั้งอาจารย์สถิตลิ่มพงษ์พันธ์
อืม
ไปเป็นประธาน
ค่ะ
มันก็เกิดประเด็น อาจารย์สถิต เป็นข้าราชการกระทรวงการคลังนะสมัยนั้นน่าจะเป็นรองปลัดหรืออย่างไร
ค่ะ
แล้วถูกกระทรวงการคลังส่งเป็น ส่งไปเป็นตัวแทนนั่งอยู่ในบอร์ดของธนาคาร ที ที บี คือ
ค่ะ
คือธนาคารทหารไทย
ฐานไทยเดิมฐานไทยเดิมอืม
ที ทีบี ประมาณนั้น เพราะกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่อยู่ใน
ค่ะ
ธนาคาร ที ที บี
ฐานไทย
ตอนแรกตอนแรก
ฐานไทยเดิมนะฐานไทยเดิมตอนนี้เขาควบรวมไปแล้วอืมตอนนั้นเป็นฐานไทย
ตอนแรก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 กันนะครับ ปรากฏว่าก็มีคนยกประเด็นนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อล้มกระบวนการสรรหาแล้วก็เช็คบิล แล้วก็เช็คบิลตัวหมอสุรพงษ์ เรื่องไปถึงศาลฎีกา
ใช่
สุดท้ายคุณหมอสุรพงษ์ ถูกพิพากษาจำคุกใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่งปี
ไม่รอลงอาญาใช่ไหม
รู้สึกจะรอลงอาญา
อ๋อรอลงอาญารอลงอาญาคดีนี้รอลงอาญาอืม
คดีนี้รอลงอาญา ที่ไม่รอลงอาญาน่าจะเป็นเรื่องคดีแก้สัมปทานดาวเทียม
ดาวเทียมอืม
โอเค
ค่ะ
นี่พอย้อนกลับมาประวัติศาสตร์คล้ายกันเลยคุณพิชัย
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นชื่อเดิมนะ
และคุณพิชัยรัฐมนตรีคลังตั้งคนที่เคยมีปัญหาสมัยนั้นก็คืออาจารย์สถิตมาเป็นประธานคัดเลือกอีก
คนเดิม แต่บริบทมันต่างกันคุณหมอสุรพงศ์บอกบริบทสมัยนั้นกับบริบทสมัยนี้มันอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่
แต่สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้สังคมคิดและพรุ่งนี้ผมจะขยายผมตั้งใจมานานแล้วไอ้การที่แบงก์ชาติเขาต่อต้านโต้ง
ค่ะ
กิตติรัตน์เข้าไปเป็นประธานบอร์ด แบงก์ชาตินั้น เราสังคมควรมองเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ
มันมองได้สองด้านสองมุมนะพรุ่งนี้ค่อยมาขยายความ
อืม เอาไม่ขยายวันนี้เลยเหรอหลายคนรออยู่
พัก